วิธีการปักหมุดโพสต์ในหน้าโปรไฟล์ Facebook ของตัวเอง ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้เราก็จะพาทุกท่านมาปักหมุดโพสต์ ให้อยู่ในหน้าโปรไฟล์ Facebook หรือว่าให้มันขึ้นเป็นโพสต์แรกในหน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลย อันดับแรกให้เราเข้าไปที่ Facebook จากนั้นให้เราไปที่ขีด3ขีดขวามือ แล้วก็ไปที่ ตัวนี้นะคะ หรือคำว่าดูโปรไฟล์ของคุณ ทีนี้เราก็จะเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของตัวเราเอง จากนั้นให้เราเลื่อนหา โพสต์ที่เราต้องการจะปักหมุดนะคะ อย่างของน้ำก็จะปักหมุดโพสต์ตัวนี้นะ ทีนี้ให้เรากดไปที่จุดวงกลม3จุดค่ะทุกคน จุดวงกลม3จุดนะคะ กดแตะไป1ที จากนั้นคำว่าปักหมุดโพสต์ก็จะอยู่ที่หัวข้อแรกกันเลย ก็ให้เรากดคำว่าปักหมุดโพสต์ เขาก็จะขึ้นว่าปักหมุดโพสต์ของคุณไว้แล้ว เห็นไหมคะนี่ เวลาที่คนอื่นมาส่องเฟซของเรานะคะ เขาก็จะเห็นโพสต์ที่เราปักหมุดโพสต์นี้เป็นอันดับแรก สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ